สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Teacher Nin นะคะ วันนี้ก็พาพี่วุฒิมาช็อปอะไร ที่เนี่ยที่นี่ที่ไหน
นครปฐม
ร้านอะไรอ่ะ
PCY
อ๋อ PCY นี่เข้ามาในซอยไม่ลึกค่ะ ประมาณ ประมาณแปดร้อยเมตรมั้ง ไม่แปดก็หกร้อย ร้านใหญ่มาก นี่ค่ะ อันนี้ฝั่งนี้จะเป็นโกดัง อ่า พวก เรียกอะไร เก่านอกเงี้ยเหรอ ไม่แน่ใจเรียกว่าอะไรอะค่ะ นี่ จะเป็นแบบพวกของเดิม ไฟเฟยอะไรมีหมดเลย เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูข้างในนะคะ ฝั่งนี้จะเป็นโกดังพวกของแต่งอะไรแต่งรถนี่ เข้ามาก็เจอ รถ สายยุ่น อ่าเท่าแก่ ใจดีมาก เดี๋ยวเราไปดูข้างใน เดี๋ยวกดเจอก็ขอก่อน อืม เข้ามาก็จะเจอเบาะ อืม ไฟ ไฟท้ายชอบแบบไหนก็เลือกเอานะคะนี่
สำหรับ เอฟ ซี เรา ได้ยินข่าวว่าเฮีย เขาจะทำสติกเกอร์ ให้กับทางช่อง
สวยชอบมากเลย เนี่ย คือมีทุกอย่างที่เนี่ย มีทุกอย่าง สามารถพูดได้เลยค่ะว่ามีทุกอย่างจริงๆ ที่เกี่ยวกับพวกอะไรแต่งรถนะ เนี่ย ไฟ แอล อี ดี แอล อี ดี แล้วก็ไฟท้ายแต่ละแต่ละอันน่ะ เฮียแกตั้งชื่อ เฉพาะ ไว้เลยว่า อันนี้เรียกว่าอะไร ไฟท้ายแบบนี้เรียกว่าอะไรนู่นนี่นั่นเนี่ย ใครที่อยู่แถวนี้นะคะ หรือว่าอยู่ไกล นี้ก็กรอบป้ายทะเบียน ก็ถ้าอยู่ไกลเนาะไม่สะดวกเดินทางมานะคะ ก็สามารถสั่งออนไลน์ได้ที่เพจ PCY นะคะ PCY Auto Parts เนี่ยหลอดฟงหลอดไฟมีหมดเลยอะ อืม กรอบป้ายทะเบียนสวยอะ มีลายดาวด้วย มีไฟ อันนี้ก็สวยนะ เขียว ขาว อันนี้ก็มีนี่ มีทุกสี มี อีซูซุ ฮีโน่ หรือถ้าไม่ชอบ อีซูซุ ฮีโน่ อันนี้ นี่ก็มีค่ะ ฝาครอบน็อตล้อ ไม่ต้อง ไม่ต้องมี แต่ถ้าใครชอบแบบติดยี่ห้อเนาะ ก็มีฮีโน่ มีอีซูซุ อันนี้ก็จะเป็น อุ้ย สีม่วง ต้องเจ้ายักษ์แล้วแหละ เนี่ย สีม่วง เดี๋ยวจะซื้ออันนี้ไปให้เจ้ายักษ์ชอบอันนี้ สวยดี เดี๋ยวดูซิว่า มีฮีโน่สีม่วงไหม โอ้ มี มี มีอยู่ค่ะ อยู่ข้างบน แต่ เจ้ายักษ์ จำล้อเจ้ายักษ์ไม่ได้ เนี่ย ราคาก็ไม่แพงค่ะ ฝาครอบ อืม ถังน้ำมง ถังน้ำมัน จะเอาใหญ่แค่ไหน มีหมด เนี่ย
เอาของลิก้า
นี่ ดาว
สีเดียวกันมันสีเดียวกันเอาสีเดียวกัน เดี๋ยวผมจะซื้อไปให้รถลูกค้าสามชุดก็คือนวมพวงมาลัยสีน้ำเงิน ถุงหุ้มเกียร์สีน้ำเงิน
พวงมาลัย
แล้วก็ไอหัวเกียร์สีน้ำเงิน รถไฟล้อหลังเนี่ย
อ่ะ ท่อก็มี โอ้ หม้อก๋วยเตี๋ยว ยี่สิบห้านิ้ว สองพันห้า นี่ ที่ขึ้น ที่เหยียบขึ้นรถ อู้กันชน นี่ ย้ำหมุดด้วย เจ เอ็ม เข้าไปอยู่ในหม้อนี้ได้สบายๆเลยอะ
เดี๋ยวผมหานี่ก่อนที่ผมจะมาหา
โคตรใหญ่เลย
กันชนหน้า กันชนหน้าของซีรีส์เจ็ดร้อย แบบยื่น
อืม มีอะ เยอะแยะไปหมด นี่ไง ที่เขาชอบติด กับข้างๆรถเนี่ย
ซีรีส์เจ็ดร้อย
โล่ โล่ เอาไว้ติดข้างกระบะ โอ้ เยอะมาก เลือกไม่ถูกเลยจะเอาอันไหน นู่นข้างบนก็มีค่ะ อืม น่าจะมีทุกรุ่น ทุกรุ่นเลยแหละ อืม มิชลินตัวใหญ่ก็มีนะ ใครสนใจ นี่ไงกล่องเครื่องมือ กล่องเครื่องมือเลส อันนี้อันเล็ก สามพันสอง อันใหญ่ อ้าว ราคาเท่ากัน แต่อันนี้น่าจะใส่สิบล้อ อืม มีวิกเตอร์ คู่ละพัน นี่ไง สิบโปร จบครบ ในที่เดียว สติกเกอร์ก็มี เมื่อกี้ลืมให้ดูสติกเกอร์ เฮ้ย นี่อะไร อ๋อ นี่ที่หยอดเหรียญ สมัยแต่ก่อน นะคะ สติกกงสติกเกอร์ก็มี ใครอยากได้สติกเกอร์ไปติดรถ ถ้าเหมือนว่าสติกเกอร์เราลอกไปแล้ว มิชลินก็มี ตาก็มี มีลูกยี่ห้อฟูโซ หรือว่าเป็นสัญลักษณ์มิตซูบิชิ ยูดี ก็มี อิซูฮิโน่ ปีกนก สมอ ฮีโน่ ซีรีส์เจ็ดร้อย เมกา มีหมดเลย รุ่นที่แบบ ยอดนิยม มือจับประตูก็มีค่ะ ร็อกกงร็อกกี้ เมกา คู่ละเก้าร้อย แต่ถ้าใครเมื่อกี้พี่พูดไปเนาะ พูดยังไม่จบที่ว่าใครอยากจะมาซื้อมาอะไรเงี้ยค่ะ สั่งออนไลน์ก็ได้ ถ้า ไม่สะดวกเดินทางมาเนาะ แต่ถ้าอยู่ใกล้ๆอยากมาเลือกเอง ร้านเขาก็เปิดตลอด น่าจะเปิดตลอดแหละ นะคะ น่าจะ ก็มาดูได้ค่ะ อยู่ตรง เอ่อ ลืม อยู่นครปฐมค่ะ อยู่ทางไป ทางไปราชบุรี เส้นออกไปราชบุรี เซิร์ชใน Google Map ก็ได้ถ้ามาไม่ถูก อู้ นู่น อันนี้อะไรอ่ะ ซีรีส์เจ็ดร้อยหรือเปล่าเนี่ย แต่ชอบอะไรที่เป็นดาวดาว นี่เดี๋ยวจะซื้ออันนี้ไปนะคะ นี่ที่ปัดน้ำฝน อันนี้จะเป็นลายซากุระ ใครชอบมีลาย แบบนี้ ก็มี นี่ก็เป็น ไทเท เป็นดาบก็มี อืม นี่ ที่ปัดน้ำฝนก็มีค่ะ นี่ นี่คืออะไรเนี่ย อืม กระจกจุดบอด อันนี้ก็ พวกกระจกนะคะ กระจก ฝาครอบกระจกมองข้าง อืม คือมีทุกอย่างจริงอะ ใครอยากได้อะไรที่คนที่ชอบแบบสายรถบรรทุกอะ รถดำ รถสิบล้อ รถพ่วง มีหมดเลย นี่มิชลินตัวเล็ก เสาเสาก็มี มิชลินตัวนี้ สิบนิ้ว หนึ่งร้อยบาท ตัวเล็กๆก็มี นี่ จิ๋ว นี่ การปัดน้ำฝน ขากระจก ชอบอะ ชอบไฟเนี่ย นะคะ ก็ประมาณนี้แหละเนาะ แต่ของเยอะค่ะ เนี่ย มีทุกอย่างจริงๆ อ่ะ แต่ลมยังมีนะ เอ้า นี่ ชอบแบบไหนก็เลือกเอานะคะ นี่ นวมหุ้มมือจับเสาเก๋ง นวมหุ้มมือโหน เสาเก๋ง อืม มีทุกอย่างอ่ะ เอา หุ้มเกียร์ก็มี อ่ะ เกียร์ใหญ่ เกียร์เล็ก แต่ด่วนเสียงถอย นี่ เสียงถอยก็มีค่ะ แต่ลมสี่ปาก สองพัน สามปาก พันสี่ร้อยห้าสิบ อืม มีหมด อืม ก็ประมาณนี้แหละ นะคะ ใครอยู่แถวนี้ก็มาดูได้ ถ้าไม่สะดวกก็สั่งออนไลน์นะคะ ที่เพจ PCY Autoparts โอเคนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์นะคะ กด Subscribe กดกระดิ่งนะคะ เป็นกำลังใจให้กับช่อง Teacher Nin ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ